สวัสดีค่ะ อาทิตย์นี้บอสใหม่ก็จะเป็นตาของ Everdark Fulghor เป็นเซนทอร์ธาตุ Holy ฉบับยากนะคะ ถือเป็นอัปเดตใหม่ของ nightreign สำหรับสิ้นเดือนมิถุนายน เป็น Everdark ตัวที่ 2 และมาแทน Edel ของอาทิตย์ที่แล้ว ส่วนตัวเราคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างง่ายนะ ถ้าใครอยากจะฟาร์มแลกของแต้มพิเศษเนี่ย ก็ให้ฉวยโอกาสนี้แหละ แลกของไปให้หมดเลย จุดแลกของแล้วก็ของที่ควรแลกอธิบายทั้งหมดไปในคลิปที่แล้วแล้ว คลิปนี้จะพูดถึงทริคในการสู้กับ Everdark Fulghor ค่ะ เริ่มมาเลยที่จุดอ่อนตัวนี้แพ้ธาตุไฟฟ้า แล้วก็สถานะผิดปกติอื่นๆยังใช้งานได้ปกติทั้งพวกพิษ Bleed Frost แล้วก็ Scarlet Rot สุดท้ายก็คือบอสตัวนี้ต้านทาน Holy ซึ่งข้อควรระวังก็คือไอคอนธาตุไฟฟ้ากับ Holy เนี่ยมันคล้ายกันมาก ยิ่งมันย่อเล็กๆในจอก็จะดูผิด บางคนไปไล่ตีแคมป์ที่เป็นธาตุ Holy ซะงั้น ก็ให้ดูดีๆก่อนค่ะ ของไฟฟ้าหรือว่าสายฟ้าเนี่ยมันจะสีอ่อนกว่านิดนึง ถ้าผิดเอา Holy ไปตีก็ตีเบาลงไป 30% เลยโอเค พอเริ่มมาเลยเนี่ย ฟัลกอร์จะเข้าเฟส 2 ของร่างปกติ ก็จะมีแขนม่วงๆงอกออกมาใช้ฟาด ถ้าเป็นสายตีใกล้แนะนำให้ม้วนกลิ้งหลบเข้าไปหาที่ตัวบอสเลย เพราะว่ามันจะฟาดกว้างนะคะ ถ้าเราอยู่ระยะกลางๆเนี่ยมันมักจะโดน ถ้าเข้าไปใกล้ตัวกลิ้งสวนแล้ว ม้วนไปด้านข้างหรือด้านหลังก็จะหลบง่ายกว่า แล้วก็เคยบอกไปในคลิปตอนที่สู้กับเอเดลว่าถ้ามี AOE ที่พื้นเนี่ยให้กระโดดหลบ อันนี้ก็เหมือนกันจะมีท่าทุบพื้นปล่อยโคนม่วงๆ อันนี้ก็กระโดดหลบได้เลยจะง่ายกว่ากลิ้งหลบ ต่อไปเป็นท่าวิ่งชน อันนี้เหมือนร่างปกติค่ะ ก็จะวิ่งชน 3 ที รอยเท้าที่พื้นก็จะทิ้งแสงไว้และระเบิดตามทีหลัง ก็ให้กลิ้งหลบแสงที่รอยเท้าด้วย ส่วนเวลาที่มันเล็งเราเนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบกลิ้งนะ เดี๋ยว stamina หมด คือให้วิ่งหลบไปข้างๆก่อน พอมันใกล้จะมาชนเราแล้วเนี่ยค่อยกลิ้งหนีออก พอชนครบ 3 ทีก็จะปล่อยระเบิดแสงหน้าตัวออกมา อันนี้ก็วิ่งหลบตามปกติ ตีไปสักพักหนึ่งมันจะเข้าท่าชาร์จ มันจะยืนนิ่งๆเก๊กอย่างเงี้ย ก็ให้ใช้ ulti ขัดจังหวะได้ค่ะ หรือว่าใช้ skill อะไรก็ได้ที่เป็นสายฟ้ามันถึงจะชะงัก แต่ว่าต้องไวนิดนึงนะ เพราะว่ามันชาร์จแป๊บเดียว ถ้าเห็นมันยืนนิ่งปุ๊บก็ซัดสายฟ้าใส่เลยก็ได้ แต่ถ้าไม่มีคือไม่มี skill สายฟ้าหรือว่าไม่มี ulti เหลือเลยเนี่ย อันนี้ก็ต้องปล่อยให้มันชาร์จเสร็จ พอมันชาร์จเสร็จปุ๊บต้องกะจังหวะหลบเสาที่มันจะพุ่งขึ้นมาใต้เท้าเรา แล้วก็จะมีวงแหวนแสงเกิดแบบสุ่มขึ้นไปทั่วฉาก แล้วก็ต้องคอยหลบวงแหวนพวกนี้ด้วย ก็เลยแนะนำให้ขัดจังหวะบอสไปเลยจะดีกว่า ส่วนท่าฟาดลม 3 ทีอันนี้เหมือนร่างปกติค่ะ พอมันชาร์จแป๊บหนึ่งแล้วก็กลิ้งเข้าไปหาตัวบอสเลย อย่ากลิ้งถอยหลังนะ เพราะว่าจะโดนลมที่ตามมาฟาด ให้กลิ้งสวนเข้าไปเลยกะจังหวะ 1 2 3 ถ้าเล่นเป็นปาร์ตี้ก็อาจจะโดนแจกแยกฟาดไปคนละที ให้ดูทิศทางที่มันเล็งด้วยว่ามันจะฟาดใคร พอเลือดลดไปสัก 40% มันจะตัดแขนตัวเองเข้าเฟสใหม่และเป็นร่างทอง ท่าที่เพิ่มมาก็จะเป็นอาวุธธนูกับ Twin Blade ท่าแรกของธนูก็จะเป็นการง้างยิงขึ้นหัว อันนี้จะกลายเป็นธนูไล่ตามเรา ก็ให้วิ่งเว้นระยะหนีดีๆ จนกว่ามันจะหายไปเอง มันทำอะไรไม่ได้ค่ะ ต้องรอให้มันหายไปเอง มันตามไม่เร็วนะ แต่ว่าระหว่างที่ฝนธนูมันไล่เราเนี่ย เราก็ต้องหลบบอสไปด้วย แล้วก็บางทีมันยิงแยกให้เลย 3 คน 3 วง ก็ระวังหนีของตัวเองแล้วไปชนของเพื่อนค่ะ ส่วนท่าธนูถัดไปเป็นท่ายิงใส่ตรงๆแยกคน อันนี้ก็ธรรมดา เห็นมันหันมาจะยิงเราก็กลิ้งหลบได้เลย ข้อควรระวังก็มีว่าบางทีเรากินยาอยู่เนี่ยมันก็จะใช้ยิงติดๆกันเหมือนขัดจังหวะเรา ส่วนที่ยากกว่าท่าธนูอันนี้จะเป็นท่า Twin Blade ก็จะมีม้วนตัวฟัน 3 จังหวะ ค่อนข้างกว้างเหมือนกัน แต่ว่ากลิ้งหลบได้ จังหวะไม่ได้เร็วมาก ก็ชอบกลิ้งม้วนเข้าหาตัวเหมือนเดิมค่ะ นับ 1 2 3 ทีที่ 3 จะ delay นิดนึง พอมันฟันจบก็จะมีจังหวะให้เรา punish boss ได้ ต่อมาเป็นท่าฟันชุดรัวๆ อันนี้มันหลบใกล้ค่อนข้างยาก ตอนนี้เรายังไม่คล่องขนาดนั้น เราก็เลยเลือกที่จะวิ่งหนีหลบออกไปห่างๆ เพราะว่ามันไม่ได้มีท่ากระโดดตามฟันปิดระยะห่าง เราก็เลยปล่อยมันยืนรำดาบรอบตัวเองไปนั่นแหละ มันก็จะฟันทั้งหมด 10 ที ชุดแรกมีฟัน 5 ที ชุดที่ 2 เป็น 4 ที แล้วก็มี delay ครั้งสุดท้าย อันนี้ก็จะหาจังหวะกระโดดกลิ้งเข้าไปตอนทีที่ 9 จบเนี่ย เพื่อจะ punish มันหลังจากมันตีครั้งสุดท้ายเสร็จ ท่าหลักสำคัญอันสุดท้ายเลยก็คือ ulti ของบอส อันนี้มันจะลอยขึ้นไปชาร์จยิงข้างบนฟ้า จะเห็นว่ามีจุดแดงๆใส่คนที่มันเล็งไว้ คือมันจะยิง nuke ลงใส่ตำแหน่งที่คนคนนี้ยืนอยู่ตอนที่จุดแดงหายไป ดังนั้นเพื่อนก็ต้องหนีไปให้ห่างๆคนที่โดนเล็งจุดแดงค่ะ เราเล่นไปหลายรอบเนี่ยรู้สึกว่าถ้าโดนเล็งนะ ให้วิ่งไปใต้ตัวมันเลย แล้วพอจุดแดงหายก็วิ่งเลยไปอีกหน่อย พอทำแบบนี้เนี่ยนูก็จะอยู่ใต้ตัวมัน แล้วพอมันลงมาก็จะวิ่งกลับมาตีมันได้ไม่ไกลมาก พอหมดเท่านี้ก็จะวนท่าแหละ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าตอนที่เราผ่านรอบแรกกับ Random เนี่ย ในตี้มี Executor แล้วก็ Duchess สองคนนั้นเขาใช้ Bleed กับ Frost ค่ะ ก็ถือว่า damage โอเคเลย เพื่อนล้ม 3 ขีดก็ทิ้งไว้ก่อนค่ะ จังหวะดีๆค่อยไปชุบ เพราะว่าถ้าไป priority เวลาชุบเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้มองบอสอะ พอวงชุบเสร็จก็ตายยกทีมประจำ ก็ปล่อยไว้ก่อน หรือว่าจะปล่อยพวกที่เขาตีไวๆไปชุบก็ได้ อย่างอันนี้ Duchess เขาก็พยายามไปชุบให้อยู่ ก็ประมาณนี้อย่างที่บอกค่ะ รวมๆเราถือว่ามันไม่ยากเท่าตัวที่แล้วนะ แต่เท่กว่า พอจบแล้วก็กลับไปแลกของที่จุดเดิมเลย ของใหม่ของสัปดาห์นี้ก็จะเป็น Relic ของ Fulghor Everdark ถือว่าดีใช้ได้ อาจจะไม่ได้เป็น Best in Slot แต่ก็มีเป็นทางเลือกแหละ คือเพิ่ม Stamina เพิ่มพลังโจมตีธาตุ แล้วก็เวลาฆ่าศัตรูจะได้เกรดอัลติขึ้นไวขึ้น สำหรับอาทิตย์หน้าถ้าทีมงานยังอัปเดตสม่ำเสมอใช้เวลา 1 อาทิตย์เท่าเดิมนะ อาทิตย์หน้าก็จะเป็นคู่หูแมลง กโนสเตอร์ หลายๆคนไม่น่าจะอยากเจอเราเองก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าอาทิตย์หน้าร่าง Everdark ของ กโนสเตอร์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ